กราฟนะครับกราฟของค่าสมบูรณ์ กราฟของค่าสมบูรณ์นั้นมันมีทั้งกราฟของ ค่าสมบูรณ์ในรูปของสมการ รูปสมการ ก็คือมีเครื่องหมายเท่ากับ หรือเป็นกราฟของ ค่าสมบูรณ์ที่อยู่ในรูปของ รูปอสมการ นะครับมีอะไรบ้างครับมากกว่ามากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าน้อยกว่าหรือ เท่ากับและก็ไม่เท่ากับ นะครับ แยกเป็นฟอร์มต่างๆได้อย่างนี้ครับ ครูก้องขอเรียกฟอร์มต่างๆแล้วกันนะครูก้องสอนแบบสรุปนะครับ ส่วนที่มาถ้าอยากรู้เดี๋ยวอธิบายให้แต่ที่โรงเรียนเขาอธิบายที่มาอยู่แล้วแต่ครูก้องสอนสรุปก่อนเพราะว่าเรากวดกันนะครับ ครูก้องแยกเป็นรูปแบบอย่างนี้รูปแบบ ที่หนึ่งครูก้องเรียกว่ารูปแบบพื้นฐาน ถ้าอยู่ในรูปของ ค่าสมบูรณ์ของ z ลบ a ลบ bi หน้า a เป็นลบหน้า b เป็นลบนะครับ เท่ากับ k อันนี้เป็นสมการนะเท่ากับ k อย่างนี้ กราฟจะเป็นอะไรรู้ไหม กราฟจะเป็นกราฟวงกลม กราฟจะเป็นกราฟวงกลมตรงนี้แกนที่เราวาดคือแกนนอนเป็นค่าของส่วนจริงใช่ไหมในที่นี้เขาก็ยังใช้ แกน x นะครับส่วนจินตภาพเขาก็ยังใช้แกน y ในที่นี้ x แทนส่วนจริง y แทนส่วนจินตภาพเรียกระบบแกนเชิงซ้อนไม่ใช่แกน x y ปกติแล้วนะแต่เป็นระบบแกนเชิงซ้อนนะครับเมื่อก่อนครูก้องยังใช้อะไรอยู่ครับ แกนส่วนจริงกับค่าส่วนจินตภาพนะครับเอาล่ะถ้ากราฟอยู่ในรูปแบบพื้นฐานคือค่าสมบูรณ์ของ z z คือแทนจำนวนเชิงซ้อนลบ a ลบ bi นะครับเท่ากับ k จะเป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัด a b อันนี้คือพิกัดนะครับพิกัดนี้คือ อะไรครับ a บวก bi นั่นเอง อันนี้เขียนในรูปของพิกัดแทนที่จะเขียนในรูปของจำนวนเชิงซ้อน พิกัด a b ก็คือ x มา a b y ขึ้นไป b นะครับเดี๋ยวดูก่อน รัศมีครับ รัศมีเท่ากับ k หน่วย รัศมีเท่ากับ k หน่วย เอาละ ยกตัวอย่างเช่น ครูก้องมีค่าสมบูรณ์ของ z บวก3ลบ 5i เท่ากับ2เป็นกราฟอะไรครับเป็นกราฟวงกลม ให้กราฟวงกลม เราผ่านเลขาคณิตวิเคราะห์มาแล้วนะ อ้าวในที่นี้บวก3ก็ทำเป็นลบลบ3ถูกไหมครับกราฟวงกลมจุดศูนย์กลางอยู่ที่ไหนครับลบ3 5โอเคนะครับรัศมีครับ2หน่วยโอเคไหม เขียนแกนขึ้นมา x y ลบ3 1 2 3ลบ3 5 1 2 3 4 5งั้นตรงนี้คือพิกัดอะไรครับเนี่ย ที่ครูก้องพอดอยู่คือพิกัดลบ3 5หรือจำนวนเชิงซ้อนที่คือตัวลบ3บวก 5i ตรงนี้เป็นพิกัดนะรัศมีกี่หน่วยครับ2หน่วย รัศมี2หน่วย ก็ ด้าน ขวามาถึงตรงนี้ใช่ไหมลบ1 2หน่วยนี่ ด้านซ้ายลบ4ลบ5ก็อยู่ตรงนี้ ทีนี้ดูขอบเขตซ้ายขวาก่อน ปุยไปพ้น แล้วขึ้นบนครับไปอีกกี่หน่วย2หน่วย ก็6 7ลงล่างมีกี่หน่วย2หน่วยก็ที่3ก็จะได้เป็นกราฟวงกลมออกมา โอเคไหม เอาละเอาเลคเชอร์ก่อนครับเชิญครับ ตรงนี้ยังอยู่รูปแบบไหนครับรูปแบบพื้นฐานและเป็นสมการ ยังอยู่รูปแบบพื้นฐานที่เป็นสมการ มาดูรูปแบบพื้นฐานที่เป็นอสมการต่อ รูปแบบพื้นฐานใช่ไหม รูปแบบพื้นฐาน อยู่ในรูปอะไรครับรูปแบบพื้นฐาน ค่าสมบูรณ์ของ z ลบ a ลบ bi เท่ากับ k ค่าสมบูรณ์ของ z ลบ a ลบ bi แต่ตรงนี้เป็นอสมการบ้างละ เป็นอสมการบ้าง พระอืดพระอมอยากอ้วกจังเลย มากกว่า มากกว่าเท่ากับน้อยกว่าน้อยกว่าเท่ากับ แล้วก็ไม่เท่ากับ จริงๆไม่เท่ากับเขาไม่ให้ ก็ไม่ค่อยให้เขียนกันหรอกครับเพราะมันจะเต็มหน้ากระดานเลยอ้าว แล้วก็ k นะครับวิธีการครับวิธีการ ไปร่างกราฟของไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน ไปร่างกราฟค่าสมบูรณ์ของ z ลบ a ลบ bi เท่ากับ k ยึดไว้ก่อนร่างไว้ก่อน นะครับ สังเกตครับ สังเกต อันนี้มีเท่ากับไหมครับ ไม่มีเท่ากับ ถูกไหมครับ แต่2ตัวนี้มีเท่ากับไหม มีเท่ากับ ถ้ามีเท่ากับ ไอ้เส้นที่ร่างไว้เป็นเส้นทึบ ถ้ามีเท่ากับเนี่ยเส้นที่ร่างไว้ เป็นเส้นทึบ โอเคนะครับแปลว่าเอาด้วย แปลว่าเอาด้วย ส่วนถ้าเครื่องหมายอสมการนั้นเฮ้ยหนาวไม่มีเท่ากับ เส้นที่ร่างไว้ เส้นที่ร่างไว้ ให้ทำเป็นอะไรครับเป็นเส้นประ คือไม่รวมเส้นที่ร่างไว้ ให้ทำเป็นเส้นประ โอเคนะครับ ต่อครับ ถ้า มันเป็นมากกว่า จะเป็นกราฟที่เป็นพื้นที่นอกวงกลม ถ้าเป็นน้อยกว่าเป็นพื้นที่ ในวงกลมที่ร่างไว้นอกวงกลม ที่ร่าง ถ้าเป็นน้อยกว่าเป็นพื้นที่ในวงกลม ที่ร่าง โอเคไหม อ้าวยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูก้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น มากกว่า เอาอันเดิมนี่แหละเปลี่ยนมากกว่า ตอนแรกเราเขียนอะไรก่อนครับเราเขียน z บวก3ลบ 5i ค่าสมบูรณ์ของมันเท่ากับ2ก่อนคือเส้นนี้ร่างไว้ก่อน ในที่นี้อสมการมีเท่ากับไหม ไม่มีเท่ากับเส้นนี้จะต้องใช้เส้น ประถูกไหมครับต้องใช้เส้นประ ไม่มีเท่ากับนี่ถูกไหมครับ ไม่มีเท่ากับใช้เส้นประทันนะ ไม่มีเท่ากับ ทันนะ ใช้เส้นประ ต่อไป อสมการนี้เป็นอสมการมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ มากกว่างั้นกราฟของอสมการนี้จะเป็นพื้นที่ทั้งหมดที่อยู่นอกเส้นประนี้ จะเป็นพื้นที่ ทั้งหมดเลย นี่คือกราฟของอสมการปกติกราฟของอสมการมันก็ต้องได้เป็นพื้นที่อยู่แล้วนะครับ นี่แหละนี่คือกราฟของอะไรครับ ของค่าสัมบูรณ์บวก 3i ลบ 5i มากกว่า 2 ทันไหม ถ้าตรงนี้มีเท่ากับครับไม่ว่าจะเป็นมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าเท่ากับ เส้นที่ร่างไว้ต้องเป็นอะไรครับเส้นทึบ ทันนะแต่ในที่นี้ไม่มีเท่ากับต้องเป็นเส้นประ แล้วเครื่องหมายเป็นอะไรครับ มากกว่า มากกว่าเป็นอะไรครับพื้นที่ด้านนอกถูกไหมครับ โอเคเชิญเลคเชอร์ครับ ต่อไปครับสรุปกันหน่อยหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังพูดถึงอะไรอยู่ครับกราฟของอะไรนะครับ กราฟของ จำนวนเชิงซ้อน ซึ่งมีทั้งอะไรครับมีทั้งสมการแล้วก็อะไรครับ อสมการถูกไหมครับโอเค แล้วทีนี้เราพูดถึงรูปแบบ เราแยกรูปแบบเป็นรูปแบบอะไรครับเมื่อกี้1รูปแบบทั่วไปถูกไหมครับ รูปแบบทั่วไป รูปแบบทั่วไปสรุปแล้วมันคือรูปแบบอะไรครับค่าสมบูรณ์ของ z ลบ a ลบ bi เท่ากับ มากกว่ามากกว่าเท่ากับน้อยกว่าน้อยกว่าเท่ากับค่าคงตัวโอเคไหม2ครับรูปแบบอื่นๆถ้าไม่ใช่รูปแบบนี้ครูก้องตีความว่าเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับ รูปแบบอื่นๆถ้าเป็นรูปแบบอื่นๆก็คือไม่ใช่รูปแบบข้างบนนี้ นะครับ ถ้าเราเห็นกราฟค่าสมบูรณ์ ของจำนวนเชิงซ้อนหรือค่าสมบูรณ์ของ z ไม่ใช่รูปแบบข้างบนก็คือไม่ใช่ไอเนี้ย กระบวนการครับ เทคนิคครับ คือ 1 กำหนด เนื่องจากกราฟเป็นกราฟของ x y เชิงซ้อนถูกไหมกำหนดให้ z เท่ากับ x บวก yi ให้ติดในรูปตัวแปรเพราะ z อยู่ในรูปตัวแปรอยู่ งั้นก็เท่ากับ x บวก y i แล้ว 2 แทนค่าใน สมการนั้น แทนค่า ใน สมการ หรืออสมการ 3 แปลงรูป เปลี่ยนรูปให้เป็นปกติ แล้วค่อยใช้อะไรครับ ข้อที่ 4 แล้วก็ใช้ ความรู้เรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์ว่าเป็นรูปอะไร แล้วใช้เลขาคณิตวิเคราะห์ แค่นี้เองครับเทคนิค ไม่เข้าใจครูก้อง ยกตัวอย่างเช่น ลุยโจทย์กันเลยดีกว่า สังเกตจากโจทย์กัน ก่อนจะลุยโจทย์กราฟของจำนวนเชิงซ้อนเราแบ่งให้เป็นรูปทั่วไปกับรูปอื่นถ้ารูปทั่วไปใช้เทคนิคที่ให้ไปแต่ถ้าเป็นรูปอื่นๆทำไงครับ ให้ z เท่ากับ x บวก yi แล้วแทนค่าในสมการหรืออสมการที่ให้มาแล้วก็เปลี่ยนรูปซะถ้ามีติดรูทอยู่ก็ดำเนินการเปลี่ยนรูปให้รูทหายไปยกกำลังสองตลอดสมการหลังจากนั้นค่อยใช้เลขาคณิตวิเคราะห์เอามาวาดรูปนะครับโอเคนะเอา นี่สรุปแล้วนะครับมาดูข้อที่ 18 หน้า 68 กัน โจทย์บอกว่าให้เขียนกราฟกล้องเปลี่ยนโจทย์นะจงเขียนกราฟของ ค่าสมบูรณ์ของ z ลบ3บวก 2i เท่ากับ 5รูปแบบทั่วไปไหม รูปแบบทั่วไป นะครับจัดให้อยู่ในรูปแบบทั่วไปก่อนนั่นคือลบอะไรครับลบ3ลบอะไรครับ ลบ 2i โอเคนะครับ สัมประสิทธิ์หน้าชุด i ต้องเป็นลบนะครับนี่ต้องเป็นลบตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นได้เป็นกราฟเลยครับ ได้เป็นกราฟ วงกลม จุดศูนย์กลางอะไรครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัดอะไรครับพิกัดต้องเอาส่วนจริงก่อนนะครับต้องเอา ในส่วนจริงมาใช้ก่อนนะครับเผื่อเขาวาง i นำหน้า เนี่ยเช่นเขาสลับอย่างเงี้ย เช่นเขาสลับอย่างเงี้ย เช่นเขาสลับอย่างนี้มา เนี่ยบวก 2i ลบ3วิธีการก็คือให้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของส่วนจริงอยู่หน้าก่อนจะได้ไม่พลาดเราก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ลบ 3i บวก2ไอ้ลบ3บวก 2i ให้ส่วนจริงอยู่นะและจุดศูนย์กลางคือจุดอะไรครับ3ลบ2โอเคนะครับ รัศมีเท่าไหร่ครับ รัศมี5ถูกไหมครับ5หน่วย แล้วเป็นอะไรครับเนี่ยเท่ากับถูกไหมครับเป็นเท่ากับ ก็ตั้งแกนเลยครับ x y เชิงซ้อน พิกัดอะไรนะครับ3 1 2 3แล้วก็ลบ2แล้วก็ลบ2 1 2ลบ2นี่คือจุดศูนย์กลางถูกไหมครับ นี่คือพิกัดจุดศูนย์กลางคือพิกัด3ลบ2กี่หน่วยครับรัศมี5หน่วยครูก้องจะดูไปด้านซ้าย5ด้านขวา5ขึ้นบน5ลงล่าง5ครูก้องจะเขียนกำกับไว้ด้วย นะครับ เอาไปด้านขวาก่อน5ก็ไปถึงเท่าไหร่ครับ8 4 5 6 7 8โอเคนะครับ ไปซ้ายอีกเท่าไหร่ครับ5ก็1 2 3 4 5ลบ2ถูกไหมครับ ก็อยู่เอาติดไอ้นี่ เอา เขียนในดีฟ้าเขียนนี้แล้วกันลบ2โอเค แล้วจุดตรงนั้นอยู่ไหนครับจุดขอบเขตอยู่ที่ตรงนี้โอเคนะครับขึ้น5ครับ ขึ้น5จากอะไรครับลบ2ใช่ไหม1 2 1 2 3 4 5เป็นเท่าไหร่ครับ3ไหม ใช่ไหมขึ้นไป5ก็อยู่ที่3แล้วลงมาอีก5ครับ1 2 3 4 5ลบอะไรครับ ลบ7ได้กราฟหรือยัง ได้กราฟแล้ว โอเค ได้กราฟแล้ว แค่นี้เองครับตอบ ยากไหมถ้าอยากให้มันดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือที่จุดศูนย์กลางเนี่ยก็เขียนพิกัดไปด้วยคือ3 ลบ 2โอเคนะครับเอาเชิญครับ โจทย์เพิ่มเติมครับ โจทย์เพิ่มเติม เอาละข้อที่1จงเขียนกราฟของ ส่วนจริงของ z บวก2ลบ 5i อันนี้สัญลักษณ์คือส่วนจริงใช่ไหมส่วนจริงของ z บวก2ลบ 5i มากกว่าเท่ากับ3เชิญครับ กำหนดให้อะไรก่อนครับมันไม่ใช่รูปทั่วไปใช่ไหมครับ มันไม่ใช่รูปทั่วไปของเราก็ให้อะไรครับให้ z เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย x บวก y i แล้วก็แทนลงไปเป็นส่วนจริงของอะไรครับของ x บวก y i บวก2ลบ 5i มากกว่าเท่ากับ3อ้าวบอกครูก้องหน่อยครับในนี้ส่วนจริงมีอะไรบ้างครับส่วนจริงอยู่นี่ ใช่ไหม ส่วนจินตภาพครับฮัลโหลเหรอส่วนจินตภาพคือส่วนนี้ ถูกไหมอ้าวก็จัดรูปให้อยู่ในรูปของส่วนจริงกับส่วนจินตภาพครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแยกเฉพาะส่วนจริงออกมาเพราะความหมายของมันคือ RE เอาแต่ส่วนจริงก็เป็น RE ของอะไรครับ ของ x บวก2ถูกไหมครับ แล้วอะไรครับ บวกอะไรครับลบ5บวก y เอา y นำหน้าดีกว่า เป็นอะไรครับเป็น y ลบ 5i มากกว่าเท่ากับ3ส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อนนี้คืออะไรครับ x บวก2ถูกไหมครับ เอาเฉพาะส่วนจริงนี่ x บวก2ส่วนจริง เป็นไงครับมากกว่าเท่ากับ3งั้นได้ x มากกว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับย้ายบวก2ไปเลย1ถูกไหมครับงั้นกราฟเขียนอะไรครับก็เขียนอะไรขึ้นมาก่อนครับ ไปร่าง x เท่ากับ1ขึ้นมาก่อนเราเคยเขียนกราฟอสมการแล้วใช่ไหมครับการเขียนกราฟอสมการต้องร่างอะไรขึ้นมาก่อนกราฟสมการ x y ร่าง x เท่ากับ1ขึ้นมาก่อน ร่าง x เท่ากับ1ขึ้นมาก่อน เมื่อร่าง x เท่ากับ1ขึ้นมา เส้นนี้ยังคงเป็นเส้นทึบหรือเส้นปะครับ เครื่องหมายอสมการมีเท่ากับไหม นี่ไง มากกว่าหรือเท่ากับในเครื่องหมายอสมการมีเท่ากับไหมครับ มีงั้นเส้นที่ล่างเป็นเส้นทึบหรือเส้นอะไรครับ เส้นล่างเป็นอะไรครับ เส้นล่างเป็นเส้นทึบโอเคไหมครับ แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีเท่ากับเส้นล่างเป็นเส้นประ x มากกว่า มันมากกว่าใช่ไหมครับ มากกว่า งั้นพื้นที่ไปทางไหนครับพื้นที่ไปทาง ขวา ก็ x มากกว่า1ก็ต้องพื้นที่ทั้งหมดทางขวา งงไหม งงเหรอ การเขียนกราฟอสมการผ่านมาแล้วในจำนวนจริงถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้1ร่างอะไรขึ้นมาก่อนครับเท่ากับก่อนคือ x เท่ากับ1แล้วเส้นล่างเป็นเส้นประหรือเส้นทึบครับก็ดูว่าอสมการนั้นมีเท่ากับไหมใช่ไหมมีเท่ากับไหมครับ มีงั้นเส้นล่างเป็นเส้นทึบโอเคนะครับแล้วไงต่อครับ ค่อยมาดูว่าเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ ฐานะในที่นี้มากกว่างั้นพื้นที่อยู่ทางขวาเพราะ x มากกว่าถ้า x มากกว่าต้องอยู่ทางขวาถ้า x น้อยกว่าอยู่ด้านซ้ายเชิญเลคเชอร์ครับ